เธออาจจะลืมไปแล้ว ว่าฉันก็เป็นสิ่งมีชีวิต ที่คิดได้และเจ็บเป็น เอ๊ะ นักเรียนสงสัยกันแน่เลยว่าทำไมครูถึงร้องเพลงนี้ สงสัยกันไหมเอ่ย
สงสัยค่ะ
อ่าวันนี้ครูจะมาสอนในเรื่องสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต
ครูคะครูคะ แล้วสิ่งมีชีวิตกับไม่มีชีวิตเป็นอย่างไรคะ
อ่าเด็กๆทางบ้านก็สงสัยเหมือนเพื่อนใช่ไหมคะ ว่าสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตมีลักษณะหรือความแตกต่างกันอย่างไร ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน ครูมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้รับชมกันนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไปกันเลย
สิ่งมีชีวิตต้องกินอาหาร ออกลูก ออกหลาน ออกผล ก็มี เจริญเติบโต หายใจ ได้ดี สามประเภทนี้ คนสัตว์พืชเอ่ย สิ่งไม่มีชีวิตไม่เคยหิว ลมเฉียดชิว หนาวเหน็บ ไม่เจ็บไข้ ไม่กังวล ไม่รู้สึก ไม่หายใจ เดินไม่ได้ ไม่เติบโต ไม่งอกงาม
เป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากได้ดูคลิปวิดีโอกันแล้ว สนุกกันไหมเอ
ส่นุกค่ะ
ย อ่าในในคลิปวิดีโอนักเรียนเห็นอะไรกันบ้างคะ
เห็นนกค่ะ เห็นคน เห็นโรงเรียน เห็นโต๊ะค่ะ
อ่าและเพื่อนๆทางบ้านเห็นอะไรกันบ้างคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมกันนะคะว่าสิ่งที่นักเรียนเห็นในคลิปวิดีโอ สิ่งใดเป็นสิ่งมีชีวิต และสิ่งใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งมีชีวิตก็จะหมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานักเรียนลองสังเกตข้างๆสิคะว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา อย่างเช่นอะไรบ้าง ตู้เย็นที่ทีวี พัดลม โทรทัศน์ หรือว่า อ่าสุนัข แมว แล้วก็ดินสอ หนังสือ และและตัวเราเอง นั่นก็คือ อ่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา สิ่งเหล่านี้ก็จะแบ่งออกเป็นสองชนิด คือสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต เรามาเรียนรู้สิ่งมีชีวิตกันก่อนนะคะ สิ่งมีชีวิตก็จะมีลักษณะก็คือ หนึ่ง หายใจได้ สอง เคลื่อนไหวได้ สาม ต้องการอาหารและน้ำ สี่ ขับถ่ายได้ ห้า ออกลูกออกหลานได้ แล้วก็ มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า นั่นก็คือสิ่งมีชีวิต ต่อไปเรามาเรียนรู้สิ่งไม่มีชีวิตกันนะคะ สิ่งไม่มีชีวิตก็จะมีลักษณะก็คือไม่หายใจ ไม่เคลื่อนไหว ไม่ขับถ่าย ไม่ต้องการอาหารและน้ำ ไม่สืบพันธุ์ ไม่ออกลูกออกหลาน ไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้า นั่นก็คือความหมายของสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้ว เด็กๆลองตอบครูสิคะว่าสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้าง
พ่อ แม่ ตัวเรา แมว ต้นไม้ค่ะคุณครู
ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปสิ่งไม่มีชีวิตล่ะคะ มีอะไรบ้าง
มีโต๊ะ เก้าอี้ จาน รองเท้าค่ะคุณคร
อ่า
ู
เก่งมากค่ะ ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่า เดี๋ยวครูจะมีใบงานใบงานให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนจำแนกสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตลงในสมุดกันนะคะ แล้วคุณครูหวังว่านักเรียนก็กลับไปทบทวนบทเรียนนะคะ พบกันใหม่คาบหน้าค่ะ บ๊ายบาย